ไล่มาตรงนี้เจอกับทนายหนุ่ม lawyer ครับ mobydick ไล่ตามมายาวๆแล้วจังหวะนี้จะได้หรือเปล่ามีไม้อยู่แผงแผงแล้วเข้ามาจังหวะนี้ตีเข้าไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยโดนหลอก mobie mobie โดนหลอก เตรียมตัวมันจะวกมันจะวก มันจะวกมันจะวก เอาไงเอาไงลองของหน่อยปะล่ะฮ่าฮ่า เดี๋ยวก็รู้ว่าดาวจะล่วงหรือไม่ล่วงลองของหน่อยตัวที่ไม่ถนัดแบบนี้จะเป็นยังไงป่ะ มาเข้าสู่ช่วงการลองของการลองของ เออมาดิมาดิมาดิลองดิเซชีสเลยอืมมาดิมาดิ ไหนดูดิ ตัวที่ไม่ถนัดแบบนี้จะเก็บได้หรือเปล่า อยู่ไหนนะ เฮ้ยผมว่าหัวเรือมีตัวหนึ่งหัวเรือมีตัวหนึ่งจริงๆมา ขอแลดูหน่อยดิ อยู่ไหนนะ นี่ยืนจังก้าอยู่หนึ่ง อี เอ ยืนจังก้าอยู่หนึ่ง อี เอ โดนไปก่อนหนึ่งดอก ดอกที่สองตามมา มานี่ ไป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  หาเหยื่อรายต่อไป อยู่ไหนครับ ฮัลโหลฮัลโหล ผมว่าลายนี้อาจจะมีเว้ย ไหนนะเฮ้ยหูขึ้นหูขึ้นหูขึ้น หูขึ้นเอานั่งไปก่อนไอเสือ มีรอยเท้าครับผมเจอละคน ไหนวะไหนวะเฮ้ยหายโอ้โหเอ้ย ซ่อนตัวเร็วจัง อยู่ไหนนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อยู่ตรงนี้นี่นะ ไปไหนแล้ว อุ้ยโดนไปหนึ่งที โดนไปหนึ่งทีโดนไปหนึ่งที รีบหรอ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  เล่นมัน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  เล่นมันเล่นมัน เล่นมันเด้เล่นมันเด้ ไปเว้ย มาครับผม skin ที่ผมไม่ค่อย ไม่ใช่ skin ดิตัวละครที่ผมไม่ค่อยถนัดนะ ไปครับไล่มาตรงนี้เจอกับทนายหนุ่ม lawyer ครับ mobydick ไล่ตามมายาวๆแล้วจังหวะนี้จะได้หรือเปล่ามีไม้อยู่แผงแผงแล้วเข้ามาจังหวะนี้ตีเข้าไปแล้วโอ้โห เรียบร้อยโดนหลอก mobie mobie โดนหลอก เตรียมตัวมันจะวกมันจะวก มันจะวกมันจะวก ไม่ต้องเล่นมาดิ นั่งก่อนนั่งก่อน เสียเวลาไปเยอะเสียเวลาไปเยอะ เครื่องเร็วกันนะใช่ไหมเอาปูโจมา ปูโจปูโจ เซเชต ไปละ มีคนเข้าครับ Where are you อยู่ในการฮัลโหล เฮ้ยมี gardener ด้วยเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ย เพิ่งจะเห็นว่ามี gardener ไปครับไปครับไปครับ มีท้ายเปล่ามีท้ายเปล่า มีท้ายเปล่ามีท้ายเปล่า ตีเอาเจ็บตีเอาเจ็บ ช่วยตัวเองหรือเปล่าชอบช่วยตัวเองหรือเปล่าครับ ไม่ทราบว่าชอบช่วยตัวเองหรือเปล่าครับ ไม่ทราบว่าคุณชอบช่วยตัวเองหรือเปล่าครับ เรียบร้อยกระเด็นกระดอนไป อันนี้ นั่งเก้าอี้ตัวดีตัวเดิมไปก่อนไอ้น้อง เออโอ้นี่ขนาดเล่นโจเซฟเนี่ยคือยังไปเลยคือยังไหลๆหลุนๆเลย ไม่ต้องเล่น อันยอง อยู่แถวนี้แหละนี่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 มีไหมเอานี่มันนี่มันกล้องเรานี่นะโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ไทยมา ไทยต้องมาไทยต้องมีไทยต้องมีไทยต้องมา ไป สามเครื่องสุดท้าย คุณต้องเร่งแล้วโมเบ้ ไม่ต้องเล่น คนเดิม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 ไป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 บิ๊กสามสิบวิครับอุ้ยมีโฮริคี รอริคีรองเพชรเสียด ไม่ต้องเล่น เฮ้ย แกมันนี่แล้วนะ ไอ้เต้าทนายแกจะหนีฉันไปไหนล่ะแกหนีฉันไม่ได้หรอกนะ ทำลายไม้ สิบสี่วิครับเราจะบิงระวังบิงว่าวอีกนะเรื่องบิงว่าวนี่ไว้ใจโมบี้วันไหนบิงไม่ว่าวไม่ใช่โมบี้ ไม่ใช่โมบี้ ไม่ต้องเล่นแตกหนึ่ง สวยพี่สวย โอเคเหลือสองเครื่องครับบนเรือเหมือนจะมีปะ อันยองอันยองแหวอายุอันยองอันยอง ผมเห็น ไอซีไป ฟิว ฟิวฟิวปิ๊บปิ๊บมานี่ เฮ้ยไม่อยู่ว่ะ โอ้โหคุณหลอกโอ้โห ทีเด็ดนักกอล์ฟมานี่เลยทีเด็ดนักกอล์ฟมานี่เลย อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อตาสวัสดีครับแม่ยายจะหนีไปไหนไม่ต้องเล่น เก้าอี้ไปไหนหมดเก้าอี้ไปไหนหมดตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนทีละคนทีละคนมาดิวะ ก็มาดิวะเฮ้ยดูเก้าเก้าอี้มันสักสวยงามอะไรขนาดนี้โอบ้านะ โอบ้านะไม่นะ มาเต้ ไซโคโลจิสมานี่ ทีละคนสองคนทีละคนไม่ทันละ โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันมันเจ็บมันเจ็บผมรู้แล้วว่ามันอยู่ไหนผมรู้มันอยู่ไหนมันอยู่ตรงเก้าอี้ตรงนั้นยังไงล่ะ เก้าอี้ตัวนี้แหละ ที่มันมาช่วยกันแล้วมันก็หายไป เดี๋ยวเราหาโอ้ยบนเรือบนเรือเวลาไอ้ละบนเรือ บนเรือบนเรือมีอยู่บนเรือมีอยู่ บนเรือเป็นพิเศษครับมาครับผม ไหลมาไหลมา ไหลมาไหลมาไหลมา ไหลมาไหลมา เขาจะโฮลิคีเปล่า ไปด้วยเด้ไปด้วยเด้ไปไหนไปด้วยเด้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเทได้เดี๋ยวเทได้แป๊บนึง เขามี Holy Key อยู่ครับต้องเร่งนิดนึง mobie ฮัลโหลสวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามาทำอะไรอยู่แถวนี้เหรอหืม หืม หือหือไม่ทราบว่ามาทำอะไรแถวนี้ครับ ไปเว้ย ไปครับไปครับไปครับ เจ้าจะหนีข้าไปไหนล่ะแม่นางคนสวย แม่นางคนสวยและแม่นางคนหมวยหมวย ตันตันตาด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 า แบม นี่นะไม่ต้องเล่น ไปนั่งเก้าอี้ก่อนเราอะ ไปนั่งเก้าอี้ก่อนเลยเราอะ อันนี้เด้ เอาละครับผมตรงนี้เราเก็บได้ได้หนึ่งคนครับคนนี้นั่งเก้าอี้เป็นเฟสแรกนะ อยู่เปล่าอยู่เปล่า อยู่ไหนนะ บนเรือนิ่งๆครับ นิ่งดีมันเสร็จแล้วอ่ะเก้าเก้าหนึ่งเครื่อง อันยอง ขับเฮียมาเดี๋ยวคนเข้ามาครับอยู่นู้นไกลๆผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่มาเด้ โลกไหนก็ได้เข้ามา ยืนรอครับ ยืนรอ มาขมวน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  ไปครับผมรอบนี้เป็นเฟสที่สองที่คุณจะได้นั่งเก้าอี้แล้วนะ มาเด้มาเด้มาเด้ ตรงนี้บอกเลยว่ามาแล้วออกยากไอ้น้อง มีหูขึ้นครับ เครื่องเตรียมเครื่องเตรียม คิดว่าจะออกได้เหรอ คิดว่าจะออกได้เหรอครับคิดว่าจะออกได้เหรอครับ บอกเลยว่าไม่ต้องเล่นนะครับพี่น้องครับ มาเด้ แกคิดว่าแกจะหนีฉันไปไหนฮะ ไอ้เต้าพวกบ้า ไม่นะ แกนั่งไปเลยแกรู้จักโจเซฟตาแดงๆจะไว้ใจได้การหรือเปล่า โอ้ไม่นะฉันไม่เจอพวกแกอย่างนั้นเหรอ ฉันก็จะกลับมายังไงล่ะ <laughs> ฉันเก็บสามคนฉันก็ชนะอยู่แล้วทำไมที่ ฉันจะต้องไปไล่ล่าให้มันเหนื่อยให้มันเปลืองแรงล่ะโอ้ไม่ โอ้ไม่นะ แกอยู่ไหน แกอยู่ทางนี้สินะ ออกมาซะดีๆ อีกหนึ่งตัวได้อยู่ประตูไร่ข้าวโพดทุกคน ผมมั่นใจ มั่นใจมากน่าจะรอเปิดประตูเสร็จแล้วด้วย ไปทุกคนเฮ้ย บ้าบอเล่นตัวที่ไม่ถนัดชนะเฉยอะ พอเล่นตัวที่ถนัดแพ้เออดีว่ะ ดีจริง บ้าบอเอามาดิก็มาดิครับอยู่ไหนอะ ก็มาดิครับหูขึ้นนะ ไหนอะ โนท่อ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ้าวสวัสดีครับพ่อตาเฮ้ยมีท่อแน่เลย มีท่อแน่เลยว่ะ อุ้ย เสียดายคือกะจังหวะว่าบับเบิ้ลมันแตกแล้วแล้วกำลังจะตีนะอืหน่อยเดียวเกือบจะเก็บสี่แล้วอุ้ย หน่อยเดียวหน่อยเดียว ไม่เป็นไร ก็ยังชนะแบบหล่อเท่อยู่ดีอะครับน้องๆและนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดนะของโจเซฟโหนี่นี่คือครั้งแรกที่ผมเอาโจเซฟเอามาลง rank เลยนะเออเอามาลง rank เลยเออแจ๋วแหววเว้ยวันหลังต้องเอาตัวที่ไม่ถนัดมาลงบ่อยๆเว้ย